เลขที่หมายจับนะครับ ห้าแปดเจ็ดทับสองห้า
ชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดนำกำลังปิดล้อมตรวจค้น สิบเจ็ด จุดใน สิบสอง จังหวัด จับคนที่มีหมายจับค้างเก่า ตามยุทธการคอมมานโดปราบคนพาล โดยที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ชุดปฏิบัติการพิเศษนำกำลังปิดล้อมบ้านแห่งหนึ่งบนถนนเลี่ยงเมือง สนามบินน้ำ สิบห้า ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี สามารถจับกุมนายวรเชษฐ์ ซึ่งเป็นพ่อของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี นิกกี้ ณฉัตร และณัชชา หรือเมาส์ บีโอวาย ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีพยายามฆ่า พรบอาวุธปืน หลังใช้อาวุธปืนลูกกรดนะคะ ยิงใส่คนขับรถบรรทุก โดยไม่ทราบสาเหตุ มีผู้ได้รับบาดเจ็บและรถเกิดความเสียหาย เกิดในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี สำหรับปฏิบัติการดังกล่าวนะคะ ทางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้สั่งการให้ทางกองบัญชาการตำรวจปฏิบัติการพิเศษหรือคอมมานโด ทำข้อมูลสืบสวนผู้ต้องหาที่มีพฤติกรรมก่อคดีฆ่าผู้อื่นอย่างอุกอาจ คดีอาวุธปืน ตลอดจนคดียาเสพติดที่เป็นภัยต่อสังคมที่ยังคงหลบหนีการจับกุม จนเป็นที่มาของการปูพรมเป้าหมาย สิบเจ็ด จุด ผู้ต้องหา สิบหก คนทั่วประเทศ